หลวงพ่อคูณปริสุทธโธกล่าวว่า ถ้ามึงไม่คิดสกปรก ใจมึงจะไม่บอด ไอ้คนใจบอดมันใจคับแคบ ตระหนี่ถี่เหนียว มองคนอื่นเขาเลวหมด แต่ไม่เคยมองดูตัวเอง แต่ถ้ามึงใจไม่บอด ต่อให้แต่งตัวโกโรโกโสยังไง ใครๆเขาก็อยากคบมึง ธรรมวาทะดังกล่าวมาข้างต้นนี้ของหลวงพ่อคูณ ท่านต้องการชี้ให้เห็นคนสองประเภทหนึ่งคือคนใจบอด ซึ่งมีลักษณะใจแคบ มองคนอื่นแต่ในแง่ลบ แต่ไม่เคยมองดูตัวเองสองคือคนใจดี ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้าม อันคนใจดีนี้แม้จะห่อหุ้มตัวเองด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์แสนมอซอ
ครับย่า
แต่ก็ยังนับว่าเป็นคนดีที่น่าคบหา น่าผูกมิตร คนที่รายล้อมตัวเรามีอยู่มากมาย ขอให้เราเลือกเอาแต่คนดีมาเป็นเพื่อน
ครับย่า
ส่วนคนใจบอดจงอย่าเสียเวลาไปชิดใกล้
ครับย่า
คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ถ้ามึงไม่คิดสกปรก ใจมึงจะไม่บอด ไอ้คนใจบอดมันใจคับแคบ ตระหนี่ถี่เหนียว มองคนอื่นเขาเลวหมด แต่ไม่เคยมองดูตัวเอง แต่ถ้ามึงใจไม่บอด ต่อให้แต่งตัวโกโรโกโสยังไง ใครๆเขาก็อยากคบมึง